ครับตอนนี้ผมก็ได้มาถึง หาดแหลมสิงห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็บรรยากาศตอนนี้ก็ 9:30เนาะเกือบ 10 โมงนะครับ นั่งรถมาจาก อำเภอโป่งน้ำร้อนเมื่อคืนพักที่นั่นคืนนึงอันนี้ก็มาถึงแต่เช้าหน่อยนึง ก็วิ่งไปกินทุเรียนอำเภอขลุงเมื่อกี้นะครับ เราจะเริ่มต้นจากหาดแหลมสิงห์ครับเป็นหาดแรกที่เราจะเที่ยวในทริปนี้ครับให้ดูบรรยากาศนะตอนนี้มันก็น้ำลดลงไปมากแล้วครับ แล้วก็ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆฮะ ฝั่งนู้นก็จะเห็นเกาะ ไม่รู้เกาะอะไรเหมือนกันนะครับ ผมก็อยากจะไปแต่ว่าไม่รู้ก็ติดต่อไปยังไงก็จะมีเรือประมงหาปลาฝั่งนู้นฮะ ชายหาดก็จะมีร้านอาหารนะครับเป็น ที่นั่งแบบนี้ มีเปนอนเปนั่ง สามารถสั่งอาหารมากินสบายๆตรงนี้แล้วก็ลงเล่นน้ำตรงนี้ ตรงนู้นก็เป็นจุดเช็คอินเนาะ ลาน ค้าชุมชนวิถีชาวเลครับ ปากน้ำแหลมสิงห์คบจ.จังหวัดจันทบุรีฮะ ให้ดูแค่นี้ครับสำหรับชายหาดแหลมสิงห์ก็จะไปหาดเจ้าหลาวต่อครับ สำหรับชายหาดแหลมสิงห์เขาก็จะมีที่พักให้อย่างนี้ครับอันนี้เป็นห้องอาหารเนาะ ก็สามารถเป็น มาจัดเลี้ยงหรือว่าสังสรรค์อะไรเนี่ยได้เลยแล้วก็เดินมาหน่อยนี่ก็ลงทะเลฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องพักห้องพักหรือเปล่าไม่รู้ นี่ฮะเป็นห้องติดชายหาดตรงนี้เลย ก็จะมีเป็นห้องเป็นห้องเป็นหลังเป็นหลังอย่างนี้น่าจะ แพงอยู่ฮะเพราะว่ามันติดชายทะเล ก็ได้ feel บรรยากาศ มองจากห้องตรงนี้ก็เห็นทะเลตรงนี้ก็ สวยเลยครับ สำหรับใครชอบบรรยากาศ ริมทะเลที่ห้องพักริมทะเลอย่างนี้ นี่ฮะมองเห็นทะเลตรงระเบียงตรงนี้ หาดแหลมสิงห์ครับ ครับผมตอนนี้ผมก็อยู่บนสะพานตากสินมหาราชครับ เส้นที่จะไปหาดเจ้าหลาวครับมาจากแหลมสิงห์ข้างหลังที่ผมไปถ่ายคลิปมาเมื่อกี้คือหาดแหลมสิงห์แล้วก็ ที่หาดแหลมสิงห์ก็จะมีที่เที่ยวคือ ตึกแดงครับตึกแดงแล้วก็มีคุกขี้ไก่ครับเป็น เรื่องราวประวัติศาสตร์ความเป็นมาของ แล้วก็เลยมาประมาณสัก ที่มองเห็นเนี่ยคือชายหาดแหลมสิงห์นะครับมาหน่อยนึงก็ขึ้นมาประมาณสัก 2-3 โลก็มาถึงสะพานตรงนี้คือสะพานตากสินมหาราช ก็จะเป็น แหล่งจุดถ่ายรูปเนาะ นักท่องเที่ยวก็จอดถ่ายรูป ริมสะพานนี่เต็มนะสองฝากฝั่งถ้าขาไปก็จอดฝั่งนู้นถ้าขาขึ้นมานี่ก็จอดริมตรงนี้ สิ่งที่น่าสนใจคือไฮไลท์ก็คือหมู่บ้าน น่าจะเป็นเรือประมงนะข้างล่าง ฮะที่เห็นจอดเห็นข้างล่างคือเรือประมง แล้วก็เขาจะมี พวกอาหารทะเลขาย เป็นตลาดประมงตรงนั้นน่ะ เท่าที่ผมเคย รู้มาเคยไปดูในชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังนะครับ ตรงนั้น มาให้ดูนิดนึง น้ำค่อนข้างแห้งครับหลังจากสังเกตดูจาก ชายฝั่งเนาะ ชายฝั่งก็จะเห็นน้ำลดลงมาจากริมฝั่งมากเลย ฝั่งนี้ก็จะมีเรือประมงชาวบ้านอีกครับ นี่จอดเรียงรายกันตรงนี้เลย แล้วก็ทางหลังเรือประมงฝั่งนู้นก็จะเป็นโบสถ์ขาวนะครับโบสถ์ขาวสวยมาก ผมยังไม่เคยเข้าไปนะฮะขี่รถผ่านก็ได้แต่ถ่ายรูป วันนี้ก็ถ่ายให้เพื่อนได้ดูครับ น่าจะเป็นวัดนะตรงนั้นอ่ะเป็นวัดเป็นหลังคาสีแดง ข้างหลังก็จะเป็นภูเขาครับโอ้ยวิวสวยมากครับ ที่นี่คือสะพานตากสินมหาราชครับมะพร้าวขายตรงนี้เลย นี่พ่อค้าหัวใสมาจอดตรงนี้ขายโอ้ ขายเป็นลูกๆนี้เลย กุ้งแห้งนะ อันนี้หอยหรืออะไรเนี่ย โอ้ยหอย ดองเนาะ <laughs> นี่ก็ป้ายครับ ตากสินมหาราช ตรงนี้เลย จุดถ่ายรูปตรง
ที่ตกปลาพ่อ
ใส่ป่าเจ้า
ตัวใหญ่เนาะ
ไหน ไหน ไหน
นี่ปลาอะไรนะ
ปลาจวดที่เขาทำเค็มอ่ะ
ปลาจวด อ๋อ
ปลาอะไรนะ
จวดปลายโพง
ปลาจวด เหมือนปลากระพงเนาะ
โอ้
แต่ปลากระพงมันตัวใหญ่
ได้สองตัวเลยครับ
สองสามตัว เรียกว่า
เฮ้ยมันยังไม่ตาย
มันลึกขนาดนี้เบ็ด
ไหนตกเบ็ดตรงนี้เลยครับ โอ้ วาดสายอื่นคือยาวเท่าวะ
เป็นปลาน้ำเค็มไง
อันนี้เขาเลี้ยงอะไรคะอย่างงี้
ปลาน้ำเค็ม
ไอ้นั่นหอยนางรมอ่ะ
อ๋อเขาเลี้ยงหอยนางรม
หอยนางรมไอ้ที่กระตังนี่ปลากระพง
เป็นกระชังนี่นะ
อันนี้มันลงมากเลยเนาะน้ำเนาะ
โอ้มีเรือนแพอะไรเขานอนเฝ้าตรงนี้เลยเนาะ โอ้คลาสสิกคลาสสิกเดี๋ยวได้ผมซูมให้ดู
เข้าไม่ได้แล้ว
เหรอ
ในทะเลเนี่ย
เสียวตก
เนี่ยเขาจะนอนเฝ้ากระชังหอยนางรมมาตรงนี้เลย นะ เป็นเจ้าเป็นเจ้าเป็นซุ้ม
ตามซอยคิง มีแต่คนอะไรวะคนใต้ปะเนี่ย คนเหนือไม่มีเลย
ไอ้ที่มันเป็นไม้ไผ่เขาทำอะไรเนี่ยตรงนั้นคืออะไร
เลี้ยงหอยนางรมไง
อ๋อเป็นอย่างนั้นเลยเลย
เนี่ยที่ให้เนี่ย
อ๋อ
ไอ้ตรงนี้ก็ตัดไปหมดแล้ว เดี๋ยวเขาก็มามัดใหม่
อ๋อมันมัดเป็นราวมัดลงมาเป็นก้อนหินอะไรนั่นนะฮะ อ๋อเพิ่งรู้ว่าเป็นอย่างนี้เองเขาเลี้ยงหอยนางรมครับ ก็คือไม้เป็นไม้ค้ำสองค้ำสองข้างแล้วก็มีเชือก
กับน้ำเลย
มัดหย่อนเป็นรู้สึกเป็นก้อนหินนะเขาจะอยู่กับหินนะหอยนางรม
ขนาดยังไม่หมด
แล้วก็หย่อนลงไปกับน้ำแล้วก็มันจะมีหอยนางรมมาเกาะที่เป็นก้อนหินนะ แล้วถึงเวลามันโตขึ้นแล้วก็ตัดเชือกไป เก็บเฉพาะหอยไป ถึงฤดูกาลมันก็มาลงใหม่หย่อนใหม่หย่อนใหม่อย่างนี้นะโอ้โหอย่างนี้วิถีชีวิตชาวประมงครับ
คนก็มาเที่ยวเยอะอยู่นะ
นี่ยังน้อยนะบางทีไม่มีที่จอดรถเลย
วิวสวยแล้ววันนี้วิวสวยมากเลยคนก็มากๆเลยวันนี้
ไม่แอบดูเกมอยู่
แต่คนที่หยุดก่อนนี่
อ่ะได้แล้ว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  ได้ไหม โอ้ได้แล้ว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 
ก็อยู่สายเป็นอะไรเป็นเหมือนกับน้ำเลยอ่ะ มีใต้เขาอยู่ เขาจะพาไปหาเขาดู
อ่ะแล้วเรือเขาจะไปไหนเนี่ยเรือประมงเขานี่
เรือประมง
น้ำมันไหลไปทางนี้เลย
นะ เรือตกปลาอะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไปตกปลา
นั่นแหละ
มีแผงโซลาร์เซลล์ข้างบนด้วยนั่นน่ะมีไฟอะไรใช้ครบทุกอย่างเลยตรงนั้นน่ะ
ไปคืนนึงกันกลับ
อ๋อก็หยับจนถึงตอนกลางคืนเลยเนี่ย ทะเลนี่มันไปถึงไหนครับนี่ไปยาวข้างในอ่ะ
แต่ตรงนี้ไม่ใช่ทะเล
อันนี้ไม่ใช่ทะเลเหรอ
ตรงนี้มันเป็นปากน้ำ
อ๋อนี่ปากน้ำ
ตรงนี้มันเป็นคลองมันเป็นคลองที่ว่าเป็นแม่น้ำจันทร์แล้วก็มีแม่น้ำหลายสายมารวมกันตรงนี้
อ๋อคือแม่น้ำมันไหลที่จะไหลลงทะเลตรงนี้ใช่ไหมเป็นปากน้ำ
นั่นเป็นสายมี5 สาย6 สาย
อ๋อ
มีบางไทรมีเสม็ดงามมีแม่น้ำจันทร์แล้วก็มีแม่น้ำหนองวัว มันมีหลายสายมารวมกันตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้เป็นปาก
แล้วก็ลงทะเลตรงนี้
ตรงนี้ทะเล
อ๋อเป็นปากน้ำ
เป็นทะเลเนาะ
ปากน้ำแหลมสิงห์
ก่อนที่เราอาบน้ำแต่
เขาเรียกปากน้ำแหลมสิงห์
ดีกว่า
นี่มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับสาวมาแล้วครับ
มีปลา
ไม่มีใช่ไหม
กินเยอะ
เหยื่อหมดแล้ว
เห็นหน้าจะติดเลย อันนี้เหรอ ไม่เราขึ้นมาแล้ว
ตกทั้งวันไหมครับนี่
ฮะ
ตกทั้งวันไหม
ตกทั้งวันไหมอ่ะ ก็ถ้าว่าคนมันมาข้างล่างเยอะก็ต้องหนี
อ๋อข้างล่างนี่เหรอ
ถ้ามีคนตกอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
อยู่ฝั่งนู้นเราเดี๋ยวก็มีแค่คัน
ใช้เหยื่ออะไรเนี่ย เหยื่ออะไรครับนี่
แต่กุ้ง
กุ้งใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ๋อ ก็หมดแล้วก็ใส่ไม้
แม่เราหนีด้วย เราเขาตก
นี่ลงยูทูบเหรอ
ครับ
เป็นช่องอะไร
ช่องวิจิตร Channel ครับ ไปแล้วครับโยนแล้วครับ จริงโอ้ยสายยาวเอ็นยาวมากเลย ปั๊บโอ้โห ไปแล้ว ปากน้ำแหลมสิงห์
น้ำมันขุ่นจัดเลยปลาไม่ค่อยมี
อ๋ออันนี้คือน้ำขุ่นใช่ไหมครับ
ขุ่นนะขุ่นมากปกติน้ำจะเขียวไงเพราะว่าน้ำมันไม่ฝนไม่ตกใช่ไหมล่ะ
เออ
ฝนไม่ตกเยอะตรงนี้มันน้ำมันจะเขียว
ใช่
พวกปลากระพงปลา ใหญ่ๆมันเข้า
อ๋ออะไรไปออกแดงๆหน่อยเนาะ
ตอนนี้มันขุ่นอย่างนี้มันก็มีพวกปลากด ปลาเนี่ยปลาจวดปลาเห็ดโคน แต่น่าจะมีปลากุเลาทีนึง
อืม